ครับในคลิปนี้ก็พามาตีปลาช่อนนะครับ ด้านหลังเลยหนานะครับน้ำกำลังแห้ง โธ่ กัดไม่โดน นึกว่าโดนผิดเบามือเลย ไม่โดนเนี่ย มันกัด เบาแท้ ครับกระตัว อึ่งยางแล้วแหละ ครับ ตัว แรกนะครับวันนี้ ครับโดนแล้วครับโอ้ยกัดไกลเลย ปลาแตกตื่น โอ้ตัวนี้ ครับตัวที่สองนะครับวันนี้ ครับเดี๋ยวก็ ตีปูพรม <laughs> ปลามก็วิ่งอยู่ตามนี้แหละ ผมบอกว่า กัดไปวิ่งหนีไปแล้ว ตัวเล็กๆนะ แม่นเปี้ย ติดว่าติดปั๊บ ไอ้นี้นะติดอย่างง่ายเลย ครับตัวที่ 3นะครับหนานี้ ครับผม